โย AKA พัดแถบ เพิ่งแรปครับยังไม่เก่งมาก ไม่ใช่ว่าจะกากเลยนะ ฟังดีกว่าเพื่อน โยโยกู KA KA พัดแถบและของกูไม่รัวมากแต่กูก็เพิ่งจะหัดแรปและของกูอาจจะไม่เก่งอาจไม่คล่องและไม่คล่องบิดแรปของกูครับอาจจะไม่คล่องและไม่คล่องอีกฟังไปไอสัตว์คำของกูอาจจะวนไปวนมาครับฟังไปเข้าใจอาจจะเข้าใจก็ได้ครับตอนนี้ครับและผมอาจไม่เก่งมากกับคำผันปวดหวนสัตว์แต่ไม่เก่งมากก็แรปของผมมันไม่รัวเอายังไงดีครับและผมมันไม่ชัวร์กลัวอย่าเพิ่งกลัวแล้วผมยังไม่เก่งมากอย่าทำให้มันยากเลยนะครับถ้ายากนะถ้ายากคืออะไรและอะไรคือถ้ายากอย่าปากมาให้มันมากเถอะไอสัตว์อยู่ยากสบายตูดหรือยังน้องไปโดนเกเย็ดมาเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยเถอะไอสัตว์มึงไปเย็ดใครมากูไม่ได้ดิสใครครับพูดจากต่อเมื่อกี้นี้กูอาจจะหลุดไปเถอะไอสัตว์กูสดเมื่อกี้นี้แล้วกูจะพูดถึงวนกลับไปทำไมเอ่ยว่าตอนนี้มึงตัวตกสัตว์ไม่ต้องฟังแบบชมเชยและของกูเถอะไอสัตว์นะและของกูเถอะไอสัตว์มันดูอ่อนหัดและของมึงไอสัตว์มึงกากมากเถอะไอสัตว์ไม่ต้องมาแรปกับกูนี่ก็ลาวเดโมไม่ได้แรปลาววันเดียวถ้ากูเข้าไปได้เถอะไอสัตว์มึงจะด่ากูลาวจังเหรอไอ้เหี้ย อย่ามาด่ากูว่าลาวจัง โยยังไม่จบไอสัตว์ โยโยสักหน่อยสักหน่อย โยโยโยนานๆทีครับกูจะดิสใครอย่าด่ากูนะไอ้หนูเถอะไอสัตว์มึงกลับไปนอนไปกลับไปนั่งเล่นมาริโอหรือไม่ก็ไมค์ครับ ไมค์ครับอะเซิร์ฟเถื่อนไปเล่นซะบ้างนะไอ้เหี้ย ไอสัตว์อาจจะดูตลกตลกนะแต่ของกูนะคมนะไอสัตว์อาจจะไม่คมมากก็ฟังไปเถอะครับ ครับโชคดีครับ